ชุดต่อไปอีก10ท่านครับเตรียมตัวได้เลยครับโดยไม่ขออนุญาตเอ่ยนามครับผม เรียนเชิญคณะลูกหลานญาติพี่น้องครั้งละ10ท่าน ก่อนนะครับ เมื่อคณะลูกหลานญาติพี่น้องทอดทั้งหมดแล้ว ก็จะได้เรียนเชิญคณะใหญ่คณะแขกผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลครั้งละ2ท่านต่อไป
ครับไปเลยครับเรียงมาเลยครับ
ครับขอเชิญอีก คณะละ10ท่านอีกนะครับเชิญครับลูกหลานมีท่านใดที่ยังไม่ได้ขึ้นครับเรียนเชิญครับ
ครับครับมันไปเลยครับ
ครับ
ครับมันไปแล้ว
เชิญครับคณะลูกหลานครับเข้าไปได้เลยครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าทอดเชิญเข้าไปได้เลยครับ เมื่อทอดครบแล้วจะนิมนต์พระคุณเจ้าสวด พร้อมกันครั้งหนึ่งก่อนนะครับ มีท่านใดลูกหลานท่านใดญาติพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าทอดผ้าขอเรียนเชิญครับ ถ้าครบแล้วเมื่อทุกท่านลูกหลานทุกท่านได้ทอดครบแล้ว จะได้กราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าทุกรูป ได้สวดพิจารณาผ้าบังสุกุลเป็นคำรบที่หนึ่งก่อนครับผม ครบแล้วนะครับ ในลำดับนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าทุกรูปได้มีเมตตาสวดพิจารณาผ้าบังสุกุลครับขอเชิญได้ดึงได้สายสิญจน์ให้พระคุณเจ้าสวดมาครับผม เชิญ ดึงได้สายสิญจน์ให้พระคุณเจ้าท่านสวดพิจารณา